ด่วนเตือนแรง3หมอดูดัง ทำนายครึ่งปีหลังน่ากลัวมากที่สุด เตือนกรุงเทพภัยพิบัติเจอแน่ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ หมอบีออกมาเตือนครึ่งปีหลังน่ากลัวมาก ภัยพิบัติมาแน่เตือนกรุงเทพมหานคร เจอเหตุหนักถ้าไม่รีบป้องกัน เราเลิกหวังพึ่งคนอื่น แล้วกลับมาพัฒนาตัวเอง ร้านไม่ work ปรับปรุงยังไง ปรับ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 เข้าไป ปรับให้ตายไปข้างหนึ่ง ทำเข้าไป ทำเข้าไปอยู่ได้ ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ ถ้าเราเห็นว่าเราจะตีกันไปทำไม เราจะร่วมมือกันขึ้นลดทิฐิมาร่วมกันทำอะไรดีๆ ยังไงก็รอด ถามเรื่องภัยพิบัติ หมอบีตอบเลยว่ามันมาเป็นปกติ เราทำร้ายโลกเอง แล้วมันมามันเป็นปกติ เราได้สร้างเหตุปัจจัยไว้แล้ว อย่างน้ำท่วม เราจะเริ่มมองว่ามันปกติ มันปกติตอนไหน มันไม่ปกติ แต่พอมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นกว่าปกติ มันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ จากสิ่งที่เราทำ กรุงเทพมหานคร ฝนตกแป๊บเดียวสะดุ้งแล้ว บอกว่าแก้ยาก ก็ต้องแก้ ก็ไม่เห็นแก้ บอกเรื่องปกติ ถ้ามันท่วมมากกว่านี้ เกิดวิกฤตใหญ่โต ตอนมันมาเรื่อยเรื่องไม่สนใจ จะรอให้ท่วมจริงๆ ไม่ต้องรอคำทำนายหลวงปู่ หลวงพ่อไหน ก็เห็นเห็นอยู่มันเพิ่มขึ้น แต่เราบอกปกติ ความผิดปกติ วิปริตของคนที่สุดคือเรื่องนี้ ที่มองเห็นสิ่งผิดปกติ เป็นเรื่องปกติ เราเลยไม่แก้ไข บางคนบอกปีนี้จะมีสึนามิ หมอบีกล่าวว่าไม่ต้องเรื่องทำนายอะไร โซนที่มีผลกระทบจีน ญี่ปุ่น เกาหลีมาถึงไทย มีมาอยู่แล้ว มันเกิดเมื่อไหร่เท่านั้น ยังไงก็เกิดรอยแยกที่เกิดขึ้นแล้ว ฝั่งโน้นฝั่งนี้ยังไงก็เกิด มากน้อยใหญ่ไหม ต้องเกิดเรารับมือไหม แต่น่ากลัวจริงๆ คราวที่แล้วผมบอกน้ำท่วมอีก ท่วมแล้วไง ฤดูการเปลี่ยน ผมก็บอกเราเสร็จแน่ ถามว่าปี 72 น้ำจะท่วมจริงไหม ถึงขั้นต้องย้ายจังหวัดไหม หมอบีตอบว่าตามหลักยังไงก็ท่วม ในกรุงเทพน่ะ ใช่ ถามย้ำอีกว่าท่วมมากไหม ท่วมตึกจนอยู่ไม่ได้เลยเหรอ หมอบีตอบว่าใช่ ตามหลักการยังไงก็เป็นอย่างนั้น ผมไม่ได้เกี่ยวกับการทำนาย แต่เป็นเรื่องเหตุปัจจัยที่ส่งผลเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ทิศทางไปเห็นเห็นเลย ถ้าเราไม่ทำอะไร มัวแต่เถียงกัน รอกัน ยังไงก็ท่วม ก็บอกถ้าเริ่มป้องกันก็จะไม่ท่วม มันทัน แล้วไม่ทำไง ตัดงบเอางบไปซื้ออะไร ถามย้ำอีกว่าถ้าทำวันนี้ หมอบีตอบว่าทันหรือเปล่า หัวเราะ สมมุติแค่ฉับพลัน ตู้เสียบน้ำมีไม่กี่จุด น้อยมากๆ เกิดพังขึ้นมาเรียบร้อยแน่ ลงมือตั้งแต่วันนี้ แก้ปัญหาใช้สติปัญญา ลงมือไม่อย่างนั้นไม่รอด ขนลุกอีกแล้ว หมอปลายเตือนเรื่องน่าห่วงกลางปี ระวังภัยพิบัติ เผยสิ่งน่ากลัว โรคระบาด ขนลุกอีกแล้ว หมอปลายพรายกระซิบ เตือนเรื่องน่าห่วงกลางปี ระวังภัยพิบัติ มิถุนากรกฎาเผยสิ่งน่ากลัว โรคระบาด เตือนจุดศูนย์กลาง มีพระพรหมระวังจะเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง หมอปลายพรายกระซิบให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวสดมูเตลู ช่วงเดือนเมษายน 2568 ที่ผ่านมา ถึงเรื่องน่าห่วงกลางปีนี้ว่า เห็นน้ำล้วนๆ มิถุนาที่เห็นคือเอามือลูบแขนตัวเองขนลุก น้ำอยู่แหล่งแถวอุตสาหกรรม น้ำขึ้นประมาณเกือบเข่า เดินลุยน้ำ บางที่คือใช้รถไม่ได้ อาจจะหมายความว่า น้ำทะเลหนุนสูง ระบายน้ำออกไม่ทัน ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วม มันไม่ได้ท่วมกรุงเทพนะ มันจะท่วมใกล้ทะเล ถึงอุทกภัยไหมไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ลงสักที อีกเรื่องหนึ่ง น้ำทะลักใช้คำว่า คลื่นม้วน คลื่นตี คลื่นแบบซัดแรง ช่วงมิถุนากับกรกฎาค่อนข้างหนักคือ เรื่องของการหาปลา เขารู้กันอยู่แล้ว แต่เรื่องของคนไทยไปเที่ยว ต้องระวังมากขึ้น เรือต้องใส่ชูชีพ ต้องใช้เครื่องของเรือให้ดี จะมีเหตุจากเรือจากน้ำ คนบนบกใกล้น้ำ ก็จะเจอเหตุที่หนีไม่ทัน พร้อมทางวาดภาพประกอบ สถานที่เกิดเหตุน้ำท่วม บอกว่าจะมีตึกไม่เกิน 6-7 ชั้น คนอยู่น้อยมาก ไม่คุ้มเลย มีศาล มีบ่อ มีถนนใหญ่ มีรางน้ำ มีทั้งอิฐ ทั้งปูน เป็นซากใหม่ รีบมาเคลียร์เศษฝุ่น เศษดิน น้ำระบายออกคลองไม่ทัน ผู้ว่ารีบมาเคลียร์จะท่วมจะเอ่อ โดยชี้จุดศูนย์กลาง มีพระพรหม ระวังจะเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง ทำให้พระพรหมสูญเสีย สูญหาย แตกหัก หรือมีคนเข้าไปแล้วไม่ได้ไหว้ เหมือนทำให้เกิดความวุ่นวาย แถวพระพรหม เหมือนเดี๋ยวเขาจะมีการบวงสรวงใหญ่ อันนี้ไม่ทราบ และเป็นคนเดิมที่เคยมาสร้าง เลยมาแก้ แล้วจะทำใหม่ ทำฐานใหม่ หรือจะทำอะไรเพิ่ม ลักษณะคล้ายจะแก้บน หรือขอพร รู้แล้วแต่พูดไม่ได้ ผู้ใหญ่คนนี้จะกลับมาแก้มาทำ ก่อนหน้าจะมีใครเข้ามาทำร้ายหรือเปล่า หรือจะเป็นทีหลัง ถ้าพระพรหมตรงกลางมีปัญหาเกี่ยวข้องกับรัฐบาล เกี่ยวข้องกับน้ำท่วม แต่ถ้าไม่โดนอะไรเลยยังปลอดภัยยังดีอยู่ ก็จะโดนโซนไกลๆ กรุงเทพก็แค่รอการระบาย ประมาณ 1-2 อาทิตย์ มิถุนากรกฎาสิงหา คือใต้น้ำประทุหมด ส่งผลอะไรบ้าง ใต้น้ำประทุข้างล่างอาจจะเรียบมาก่อน แล้วมันปูดขึ้นมา น้ำเทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้าถูกแรงอัดขึ้นมา มันกระจายไปไหนต่อ เหมือนสึนามิไหม หมอปลายพยักหน้าบอกว่าที่อื่นใช้คำนี้ได้ แต่บ้านเราใช้คำนี้ไม่ได้ เพราะเรากลัวมันอ่อนไหวมาก มันอันตรายมาก ถามว่ากระทบเศรษฐกิจไหม เศรษฐกิจประเทศมันมีปัญหาอยู่แล้ว รอบโลกมีปัญหาอยู่แล้ว พอมาเจออันนี้ทำให้เครียดเข้าไปใหญ่ สิ่งที่จะแก้ไขตรงนี้ เราระวังแล้วภัยธรรมชาติ เราแก้ไม่ได้ ถึงเวลาจะหาของกินไม่ได้ เตรียมตัวปลูกผักที่ไม่ใช่ดิน เตรียมอาหารกระป๋อง ของดีอย่าเพิ่งส่งออก เก็บให้คนไทยได้กินได้ใช้ก่อน สิ่งที่น่ากลัวต่อมาคือ เรื่องแรงงานน่ากลัวมาก คนไทยแทบจะไม่ได้ทำงานแล้ว จะหนีกลับบ้าน กลับจังหวัด กลับถิ่น งานในเมืองก็จะหาคนงานอยู่ไม่มี เราช่วยเหลือประเทศที่มีปัญหาเป็นน่าชื่นชม แต่เขามายกยวงกันมาเกือบครึ่งประเทศ มาตีรวนพวกเราทั้งหมด มาทำงานแทนพวกเราเกือบทั้งหมด เขาไม่ได้ห่อผ้ามาเท่านั้น เขามากับโรคระบาดด้วย ภูมิคุ้มกันตัวเอง แพ้ภูมิตัวเอง ภูมิคุ้มกันตกอะไรที่ทำให้เกิดงูสวัสด์ อะไรที่ทำให้เม็ดเลือดขาวต้องทำงานหนักๆ ปี 2568 หนักกว่าปี 2567 เป็นสิบสิบเท่า เพราะว่ามีโรคระบาดและภัยพิบัติ แค่สองเรื่องนี้คนก็ตายไปเยอะ อาจจะมีโรคร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นด้วย ต้องบอกว่าเมื่อปี 2567 มีหลายเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นมากมายทั้งไฟไหม้ รถบัส ดิไอคอน เรือจม เกิดความสูญเสีย ข่าวอื้อฉาวในหลายวงการ เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 มันเกิดจากดวงดาวทางโหราศาสตร์ ดวงดาวนั้นเป็นราหู เพราะราหูเหมือนคนเกเร พอจะย้ายก็จะมาสร้างปัญหาให้ โดยเมื่อเดือนตุลาคม 2567 ราหูย้ายจากราศีขวามือสุด แค่ลงมาช่องเดียวก็หนักแล้ว แล้วราหูเป็นตัวแทนของเงา อะไรที่เป็นสีเทา เช่นธุรกิจสีเทา อะไรที่ผิดกฎหมายมันจะโผล่ขึ้นมา ต่อไปนี้จากดาราเดี๋ยวก็จะมาเป็นบุคคลสำคัญ เช่นนักการเมืองระดับชาติ โหรชื่อดังยังส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่า แผ่นดินวิปโยคปี 68 มีดาวราหู และดาวเสาร์ย้าย ดาวเสาร์ไม่ได้ย้ายใหญ่ แต่มีบทบาทเคลื่อนย้ายขึ้นขึ้นลงลง เหมือนจงใจให้มีเหตุการณ์เกิดช่วงนั้น เนื่องด้วยดาวเสาร์เป็นตัวแทนของสิ่งชั่วร้าย แต่ระวังตอนราหูทับราหู ช่วงก่อนกลางปี 2568 ช่วงเดือนพฤษภาคม และเดือนมิถุนายน ช่วงนี้อาจจะเกิดอะไรได้อย่างเช่น แผ่นดินวิปโยค อันนี้เป็นทั่วประเทศไทยนะ กรุงเทพก็น่ากลัว แกก็ไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้ กลัวคนจะตระหนกให้ระวังในช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไป ส่วนเดือนมกราคมนี้ ระวังเรื่องน้ำด้วย ดวงดาวที่ส่งสัญญาณเรื่องอุทกภัย คือดาวพฤหัส แต่ว่าคราวนี้ที่สำคัญคือ มาจากพระราหู คือมาช่วยกันทำให้โลกของเราปั่นป่วน มันต้องมีอะไรนอกโลก เห็นมนุษย์มีเรื่องราวเลยมาสั่งสอนอะไร ที่ว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เกิดไม่นานก็จะดีขึ้น เรื่องน้ำในเดือนมกราคมอาจจะท่วมในไทย ผมว่าทางเหนือที่น่ากลัวนะ อาจจะเกิดในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม จะมีอะไรใหญ่ๆจนคนแทบไม่รู้ตัวเลย เช่นเขื่อนแตกชำรุด แผ่นดินไหว แต่มันจะเกิดในภาคเหนือ จะมาถึงกรุงเทพได้ไม่เยอะ แต่เหตุการณ์จะทำให้คนกลัวตกใจ เพราะแทบไม่เห็นความเป็นไปได้ จนลืมป้องกันตัวเอง นอกจากจะเตือนแผ่นดินวิปโยคใจกลางเมือง และน้ำท่วมใหญ่ได้แม่นเหลือเชื่อ โหรคนดังยังหาเรื่องร้ายปี 2568 ให้ระวังช็อก โรคสายพันธุ์ใหม่สุดสะพรึง ฆ่าชีวิตคนมากมาย วันม็อบการเมืองใหญ่ ย้ำรอยประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจร่วงใหญ่ ทำผู้คนทุกข์ยาก นี่เป็นปีงูเห่าไฟบรรลัยกัน อาจจะมีคนเดือดร้อนและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ม็อบ ความขัดแย้งทางการเมืองมันตกลงกันไม่ได้ ไม่มีใครเชื่อใคร และทุกคนจะเห็นแก่ตัว ต้องใช้เวลาจนกว่าพ้นปี 70 เพราะว่าปี 68 ถึง 70 สถานการณ์ยังหนักอยู่ ปี 68 ถือว่านับหนึ่งความรุนแรง บวกกับเจอภัยพิบัติด้วย 3 ปี จากนี้ต้องระวังให้มาก ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงทุกวงการตั้งแต่ปี 70 จะกลับมารีเซ็ตกันใหม่ เหตุการณ์เหล่านั้นจะกลับมาอีก กลับมาแบบน่ากลัว เหมือนจะเข่นฆ่ากัน ไม่ฟังกันเลย เอาจริงๆ ใกล้เคียงเหตุการณ์ที่รุนแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย เดือนพฤษภาคมปี 68 ม็อบเกลื่อนเมือง มาจากกลุ่มนักศึกษาและกลุ่มทหาร มันจะมีปนปนกัน ตัวละครก็เดิมๆ แต่เหตุการณ์จะรุนแรงมากขึ้น ช่วงที่จะมีปัญหาเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงที่มีดวงดาวจรไปมาอยู่ตรงนั้น ทำให้มีโอกาสที่คนจะออกมาเดินขบวน จะเป็นกลุ่มใหญ่มาก เพราะคนไม่มีความสุข คนตกยาก พวกนักศึกษาเป็นแกนนำมาร่วมกัน เพื่อขับไล่อะไรบางอย่าง เพราะเห็นความไม่ชอบธรรม จุดชนวนความขัดแย้งจะมาจากในสภานี่แหละ เรื่องนี้อาจจะทำให้เด็กๆค่อนข้างเยอะ ถึงแก่ชีวิตได้ เราทายตามโหราศาสตร์มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ มันเป็นสถิติคืออยากให้รู้เหตุการณ์ และทุกคนมาสามัคคีกัน เพราะถ้าไม่สามัคคีกัน จะมีการฆ่ากันตายแน่ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ